เฮ้ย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 นี่แกจะทำอะไรรถฉันเนี่ย
อ้าวนี่รถพี่เหรอครับ
ก็ใช่อะสิ
พอดีรถคุณจอดขวางรถของน้องเขาอยู่อะครับรถของน้องเขาออกไม่ได้ผมก็เลยจะขยับรถออกให้เนี่ยครับ
คุณมาก็ดีแล้วผมต้องรีบไปทำงานรบกวนย้ายรถให้ผมหน่อยนะครับ
พวกคุณมีสิทธิ์อะไรจะมาย้ายรถฉัน ถ้ารถฉันถลอกพังขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ก็คุณจอดรถขวางและล็อกเบรกมือครับ มันเข็นไม่ได้เราเลยจำเป็นต้องมาย้ายอะครับ
ผมยืนรอพี่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับผมต้องรีบไปทำงานจริงๆรบกวนพี่ย้ายรถให้ผมหน่อยนะครับ
ฉันไม่ย้ายใครจะทำไม
ถ้าคุณไม่ย้ายให้ผมจำเป็นต้องใช้แม่แรงเนี่ยย้ายรถคุณออกไป โอ้ย
คุณครับใจเย็นก่อนนะครับพี่รปภเขาแค่ทำตามหน้าที่นะครับคุณน่ะไปไหนมาผมให้ทางห้างประกาศหาเจ้าของรถเป็นชั่วโมงแล้ว
ฉันก็แค่ไปนวดหน้านวดตัว มันจะอะไรกันนักหนา
คือผมมีภารกิจสำคัญเร่งด่วนจริงๆครับ
แกรีบแต่ฉันไม่รีบนี่
ผมไม่อยากต่อปากต่อคำกับคุณนะครับรบกวนคุณช่วยเลื่อนรถให้ผมหน่อยเถอะนะครับ
ฉันไม่เลื่อน แกมีปัญหาอะไรไหม
ดังนั้นผมจำเป็นต้องย้ายรถนะครับ
เป็นแค่รปภขืนไม่แตะต้องรถฉันเป็นเรื่องแน่
พี่ครับผมไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีเรื่องกับพี่นะครับผมรีบจริงๆครับพี่ช่วยย้ายรถให้ผมเถอะนะครับ
แกอยากให้ฉันย้ายรถให้เหรอ นี่กราบเท้าอ้อนวอนฉันสิ ฉันอาจจะใจอ่อนยอมย้ายให้ก็ได้นะ
มันจะเกินไปแล้วนะครับคุณ
ไม่เป็นไรครับพี่ถ้ามันจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้นและผมสามารถไปหาคนที่เขารอผมอยู่ได้ทัน ผมทำให้ก็ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมรีบเคลียร์ปัญหาแล้วรีบไปนะครับ
รู้ไหมผัวฉันน่ะเป็นใครใหญ่แค่ไหน
แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยเป็นใคร
ฉันไม่รู้ ฉันไม่สน ว่าไง จะกราบหรือไม่กราบ ฮะ ว่าไงนะลูก ให้แม่ไปโรงพยาบาลแพทย์สยามเหรอ พ่อเป็นอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นนะพ่อหัวใจวายเหรอ โอ๊ยที่รักที่รักไม่นะ ไม่นะ อย่าเป็นอะไรนะหมอหัวใจไม่อยู่เหรอ เวลาสำคัญแบบเนี้ยไอ้หมอนั่นมันหายไปไหน
ไอหมอนั่นน่ะก็ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
ฮะ คุณเป็นหมอหัวใจเหรอ
ใช่ครับผมเป็นหมอเชี่ยวชาญโรคหัวใจทำงานประจำอยู่โรงพยาบาลแพทย์สยามครับวันนี้ผมมีสัมมนาแต่วันนี้โรงพยาบาลโทรตามให้ผมไปรักษาผู้ป่วยด่วนเคสฉุกเฉินผมกำลังจะรีบไปครับแล้วมาเจอรถคุณขวางอยู่แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าคนป่วยคนนั้นคือสามีของคุณครับ
คุณหมอ ช่วยสามีฉันด้วยนะคะคุณหมอขอร้องนะคะช่วยชีวิตสามีฉันด้วยจะให้ทำอะไรฉันก็ยอมค่ะคุณหมอจะให้ฉันกราบแค่ฉันก็ยอมค่ะเป็นอะไรนะที่รัก
เอ้ย คุณไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกนะครับแค่คุณไม่ขวางผมไว้ผมอาจจะไปช่วยชีวิตสามีคุณทันก็ได้
ที่รักไปอย่าทิ้งฉันไป ขอโทษนะ